ตอนที่ 37 น้ำและหมึกในยามเย็น เสียงระฆังดังออกมาก้องกังวานไปทั้งจิตใจของเมิ่งฮ่าวและตลอดทั้งสำนักเอกเทวะไม่ช้าเมิ่งฮ่าวก็เห็นศิษย์สายนอกนับไม่ถ้วนรีบวิ่งตรงมา ไม่นานนักทั้งพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เบียดเสียดไปด้วยศิษย์สายนอกที่เพิ่งจะเข้ามาถึงพวกมันมองไปที่เมิ่งฮ่าวด้วยความตกใจจากนั้นก็ทำความเคารพ เจ้าอ้วนยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความยินดีตะไบไปที่ฟันของมันด้วยกระบี่เล่มเล็กนั้นมันถูกห้อมล้อมด้วยกลุ่มของศิษย์สายนอกที่ชอบประจบสอพลอ วันนี้ศิษย์พี่เมิ่งกำลังจะแจกจ่ายเม็ดยาแล้วเฮ้อ ข้ายังจำได้ตอนที่เขายังเป็นศิษย์สายนอกเหมือนพวกเราแต่ตอนนี้เขาก็กลายเป็นศิษย์สายในไปแล้ว ศิษย์พี่เมิ่งเป็นคนคงแก่เรียนและสุภาพเรียบร้อยข้าได้ยินมาว่าเขาเคยเป็นนักศึกษาชั้นสูง แต่เขาสนใจเกี่ยวกับการฝึกตนมากกว่าเขาก็เลยเลิกเป็นนักศึกษาและมาเข้าสำนักเอกเทวะ เมื่อเจ้าพูดถึงเรื่องนี้ ก็ทำให้ข้านึกขึ้นได้ถึงครั้งแรกที่ข้าได้เห็นศิษย์พี่เมิ่งเมื่อหลายปีก่อน ข้าบอกได้เลยว่าเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆตั้งแต่การช่วงต่อสู้กับหวังเถิงเฟยข้าก็รู้ว่าศิษย์พี่เมิ่งต้องชนะอย่างแน่นอน เสียงพูดดังกระหึ่มไปทั่วทั้งเขตพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ในที่สุดก็แว่วมาถึงหูของเมิ่งฮ่าวทำให้เขาต้องส่งเสียงกระแอมไอแบบแห้งๆออกมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเสียงกระแอมไอแผ่วเบาแต่ทันใดนั้นมันก็ทำให้ศิษย์สายนอกทุกคนตกอยู่ในความเงียบพวกมันมองขึ้นไปที่เขาด้วยความเคารพแสงตะวันยามเช้าสาดส่องไปที่ชุดยาวสีเงินของเขาทำให้มองดูราวกับว่าเขาเป็นเทพจากสวงสวรรค์ เมิ่งฮ่าวมองเห็นโจข่ายในฝูงชนสีหน้าของมันดูขัดแย้งจากนั้นเมิ่งฮ่าวก็มองเห็นหยินเทียนหลงที่มีสีหน้าเศร้ามองมันฝืนยิ้มให้เขา เขายังได้เห็นศิษย์สายนอกระดับขั้นสี่ของการรวบรวมลมปราณอีกหลายคนซึ่งเขายังจำได้ในวันนั้นที่ไล่ตามเขาไปยังภูเขาสีดำเมื่อเขาจ้องไปยังพวกมันสีหน้าของพวกมันก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มประจบสอพลอ เขาเห็นแม้แต่เฉาหยางที่ยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้น วันนี้ข้าเป็นประธานในการแจกจ่ายเม็ดยาเมิ่งฮ่าวกล่าวเขาเป็นนักศึกษา ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องเตรียมคำพูดมาเขาแค่พูดออกไปอย่างธรรมชาติเมื่อเขากล่าวคำพูดของเขาก็เต็มไปด้วยพลังเสียดแทงเข้าไปในใจของทุกคนที่มุงอยู่รอบๆบริเวณนั้น สายศิษย์ทั้งหลายโปรดอุทิศตัวของท่านเอง ให้กับการฝึกตน และในที่สุดท่านก็จะผ่านระดับขั้น7ข้าจะตั้งตารอถึงวันนั้น วันที่สำนักเอกเทวสายในมีศิษย์เพิ่มขึ้น พลังในคำพูดของเขาไม่ได้มาจากพลังการฝึกตนของเขาแต่มาจากสถานการณ์เป็นศิษย์สายในของเขา พวกเราจะจดจำคำตักเตือนของศิษย์พี่เมิ่งไว้ตลอดไป บางคนที่ยืนอยู่ด้านล่างแท่นเวทีพูดออกมาสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นราวกับว่าพวกมันเพิ่งจะได้ยินเสียงจากสวรรค์แต่ละคนต่างก็โค้งคำนับเมิ่งฮ่าว ในไม่ช้าทุกๆคนก็พูดประโยคนี้ออกมาพร้อมกัน ทำให้ทั้งลานสี่เหลี่ยมจัตุรัสเต็มไปด้วยบรรยากาศสมานฉันท์ เมิ่งฮ่าวรับถุงเก็บสมบัติมาจากเด็กรับใช้ที่ยืนอยู่ด้านข้างเขามาเปิดออกและโบกสะบัดแขนเสื้อเม็ดยาและหินลมปราณก็พุ่งออกไปยังทุกคน หลังจากนั้นมือขวาของเขาล้วงเข้าไปในถุงเก็บสมบัติจากนั้นก็ปรากฏเม็ดยาสีขาวราวน้ำนมอยู่ในมือส่องประกายสีขาวใส และกลิ่นหอมกระจายไปทั่วดูราวกับว่าเม็ดยานี้บรรจุไปด้วยแสงแห่งรุ่งอรุณ มัน มันคือเม็ดยาลมปราณขาว เม็ดยานี้ไม่ธรรมดา มีผลกับทุกคนที่อยู่ระดับขั้นสี่ของการรวบรวมลมปราณลงมา มันไม่มีการแจกมาเป็นเวลานานแล้ว ในที่สุดก็ปรากฏขึ้น ไม่ช้าทุกคนในพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็สูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนักหน่วง จ้องมองไปที่เม็ดยาในมือของเมืองห้าว เม็ดยานี้ไม่ธรรมดาทุกคนต้องรู้อย่างแน่นอนว่าข้าตั้งใจจะให้กับผู้ที่เหมาะสมเท่านั้นและข้า เมืองห้าวก็เป็นผู้ที่ไม่เคยลืมเลือนสหายข้าเพิ่งจะได้มองเห็นสหายเก่า ดังนั้นข้าจะมอบเม็ดยานี้ให้มัน เขาจ้องมองไปที่เฉาหยาง ซึ่งทันใดนั้นร่างของมันก็เริ่มสั่นสะท้านไปมา เมืองห้าวสะบัดมือขวาของเขา และเม็ดยาก็พุ่งออกมา ข้าจบสิ้นแล้ว เฉาหยางคิดในใจดูเหมือนว่ามันกำลังจะร้องไห้ ข้าเพิ่งจะพักฟื้นจากการบาดเจ็บมาแค่ไม่กี่เดือน มันคร่ำครวญอยู่ในใจ และตอนนี้มันก็รู้แล้วว่าเมืองห้าวเป็นผู้ที่เก็บความบาดหมางไว้ในใจถึงแม้ว่าเขาได้กลายเป็นศิษย์สายในแต่เขาก็ไม่ได้ลืมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แม้แต่น้อย เมื่อแสงในพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเริ่มจางลงเมืองห้าวก็สะบัดชายแขนเสื้อและจากไปไม่ได้อยู่เพื่อมองดูการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้น เจ้าอ้วนวิ่งตามเขาไปสีหน้าของมันแดงระเรื่อมันจ้องมองไปที่เด็กรับใช้เจ้าไห่กวักมือให้มันถอยหลังออกไปยังที่ห่างไกลดูเหมือนมันกังวลว่าเด็กรับใช้ผู้นี้จะมาแทนที่มัน มันเดินไปข้างกายเมืองห้าว ศิษย์พี่เมืองมันพูดด้วยความมุ่งหวังทำไมเราไม่เดินเล่นไปรอบๆเขตสำนักสายนอก เมื่อเมืองห้าวคิดกลับไปถึงสิ่งเดียวกันนี้ที่เขาเคยทำกับศิษย์พี่หญิงสวี เมื่อ3 ปีมาแล้วเมืองห้าวก็พยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม ทั้งสองเดินไปข้างหน้าตามหลังมาด้วยเจ้าไห่ที่มีสีหน้าไม่พอใจไม่นานนักหลังจากที่ออกมาจากเขตพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสพวกเขาก็เห็นโจข่ายรีบวิ่งตามมาหาพวกเขา ศิษย์พี่เมืองสบายดีมันพูดขึ้นสีหน้าของมันค่อนข้างกระวนกระวายใจ มันมีเรื่องกับเมืองห้าวมากกว่าหนึ่งครั้งและคิดว่าหลังจากที่เมืองห้าวเข้าสังกัดสำนักสายในเขาก็จะแสดงถึงบุคลิกภาพของศิษย์สายในแต่เมื่อได้เห็นชะตากรรมของชาวอย่างมันก็รู้สึกกลัวและรีบที่จะไล่ตามมา เมืองห้าวมองไปที่มันแต่ไม่พูดอะไรออกมาเจ้าอ้วนก้าวเท้าไปข้างหน้าและพูดเสียงดังเจ้าต้องการอะไร ไม่กี่วันก่อนข้าโจข่ายได้ไปพบเจอของวิเศษเมื่อข้าได้เห็นมันข้าก็บอกได้เลยว่ามันถูกลิขิตมาเพื่อเป็นของศิษย์พี่เมืองโดยเฉพาะได้โปรดรับของขวัญจากข้า มันกัดลิ้นตัวเองเบาๆดึงถุงเก็บสมบัติออกมาจากชุดยาวของมัน และยื่นส่งให้เมืองห้าวเจ้าอ้วนแค่นเสียงเย็นชาและยื่นมือหยิบไป จากนั้นก็ส่งให้เมืองห้าวด้วยรอยยิ้มกว้าง เมืองห้าวรับมันมาและมองไปที่ข้างในจากนั้นเขาก็พยักหน้าให้กับโจข่ายหันหลังและเดินจากไปสีหน้าของเขาเย็นชาราวกับเมฆาบนท้องฟ้าโจข่ายมองดูอย่างหมดหนทางถอนหายใจอยู่ภายในใจของมัน สมแล้วที่เป็นศิษย์สายในของเพียงแค่นี้ไม่อยู่ในสายตาจริงๆเมื่อเมืองห้าวเดินจากไปหยินเทียนหลงก็ออกมาจากที่ห่างไกล ถอนหายใจออกมาและรีบเดินตรงไปหาเมืองห้าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้ามันกล่าวว่ามันได้พบของวิเศษสอที่ถูกลิขิตมาให้เป็นของเมืองห้าวเช่นเดียวกันมันยังได้ยื่นถุงเก็บสมบัติที่ข้างในมีหินลมปราณ50ก้อนให้เมืองห้าวเขารับมันไว้ด้วยใบหน้าที่มีการขมวดคิ้วอยู่เล็กน้อย พวกเราต่างก็เป็นสหายศิษย์ด้วยกันเมิ่งห้าวกล่าวความบาดหมางในอดีตล้วนแต่ไม่มีค่าพอที่จะเอามาใส่ใจไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นหัวใจหยินเทียนหลงก็เต้นรัวและมันก็เข้าใจความหมายที่แท้จริงของเมิ่งห้าวมันสาปแช่งโจข่ายอยู่ในใจที่ให้มากกว่ามันกัดฟันแน่นและหยิบถุงเก็บสมบัติออกมาอีกใบครั้นแล้วเมิ่งห้าวก็พยักหน้า เมื่อพวกเมิ่งห้าวเดินไป ก็ได้พบกับอีกหลายคนที่เคยมีเรื่องบาดหมางกับเขามาในอดีตและพวกมันก็ทำเช่นเดียวกันในไม่ช้าเขาก็มีถุงเก็บสมบัติใหม่อีก10 ใบ เจ้าคิดว่ายังไงเจ้าอ้วนกล่าวขึ้นดูมีความพึงพอใจ ข้าจัดการได้ดีใช่หรือไม่ข้าพบเห็นพวกมันทั้งหมดมาก่อนหน้านี้และแนะนำพวกมันไปเล็กน้อยข้าบอกกับพวกมันว่า ต้องยอมสละโลหิตเพียงเล็กน้อยในตอนนี้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต เมิ่งห้าวหัวเราะและส่ายหน้าเขารู้สึกถึงสิ่งแปลกๆที่ได้เกิดขึ้นและก็เดาว่าเจ้าอ้วนต้องได้ทำอะไรบางอย่างในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา แล้วศิษย์ระดับ5ที่พยายามจะสังหารเจ้าในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างเมิ่งห้าวถาม โอ้ มันหรือข้าใช้แผ่นหยกที่เจ้ามอบให้พามันไปพบกับหัวหน้าของศิษย์สายนอกซึ่งได้บอกให้มันออกไปบริเวณป่าในภูเขาเพื่อตามจับพวกสัตว์อสูรมันจะกลับมาไม่ได้จนกว่าจะจับได้ครบ100ตัว จากความคิดของเจ้าอ้วนใครก็ตามที่มีเรื่องบาดหมางกับมัน อย่าหวังว่าจะอยู่สุขสบาย จงอย่าทำเรื่องเอิกเกริกต่อหน้าผู้คนเมิ่งห้าวกล่าวเบาๆด้วยดวงตาที่สาดประกาย ข้าเข้าใจเจ้าอ้วนพูดเสียงเบาด้วยเช่นเดียวกันข้าจะหาโอกาสกำจัดมันเอง โดยได้สั่งการไว้หมดแล้วโจข่ายและหยินเทียนหลงจะเป็นคนลงมือ พวกเขามองซึ่งกันและกันจากนั้นก็หัวเราะออกมาและไม่คุยเรื่องนี้กันอีกเลย หลังจากที่เดินไปรอบๆเขตสำนักสายนอกเป็นวงกลม และได้รับการทักทายจากศิษย์สายนอกมากมาย ในที่สุดพวกเขาก็เดินมาถึงร้านขายยาสำหรับผู้ฝึกตนเมิ่งห้าวหยุดมองไปที่มันสักพักจากนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและเขาก็เดินเข้าไป เมื่อบุรุษวัยกลางคนซึ่งดูแลร้านเห็นเมิ่งห้าวมันก็ยืนขึ้น ศิษย์พี่เมิ่งสบายดี เมิ่งห้าวยิ้มและพยักหน้าจ้องมองไปรอบๆที่เม็ดยาทั้งหมด ไม่ต้องกังวล ศิษย์พี่เมิ่งบุรุษวัยกลางคนกล่าวศิษย์น้องหลี่ฟู่กุ้ยเป็นผู้ดูแลร้านขายยาแบบเร่งด่วนการค้ากำลังไปได้ดีแน่นอนว่าข้าจะไม่เปิดโอกาสให้ศิษย์คนอื่นๆมาซื้อเม็ดยาที่นี่ มันตบฝ่ามือไปบนหน้าอกของมัน เจ้าอ้วนยิ้มด้วยความพอใจก่อนหน้านี้มันแอบยื่นส่งถุงเก็บสมบัติให้บุรุษวัยกลางคนโดยไม่ให้ใครเห็นไม่ช้าบุรุษวัยกลางคนผู้นี้ก็เริ่มคุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้ถึงแม้ว่าเม็ดยาที่นี่จะเป็นของสำนักและไม่ใช่ทรัพย์สมบัติส่วนตัวของใครหากทำกำไรได้มากขึ้นเขาย่อมยินดี ด้วยความมุ่งหวังและดึงดันของเจ้าอ้วนแม้จนเที่ยงวันเมิ่งห้าวก็ยังยอมให้เจ้าอ้วนสมปรารถนาพวกเขาเดินไปรอบๆเขตสำนักสายนอกจนกระทั่งทุกคนได้เห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันในที่สุดหลังจากเจ้าอ้วนส่งสายตาวอนขอพวกเขาก็เดินไปที่ตึกเก็บของวิเศษ บุรุษหน้าตาฉลาดเจ้าเล่ห์ที่ดูแลตึกเก็บของวิเศษได้ยืนรออยู่ที่ด้านนอกมานานพอสมควรเมื่อมันเห็นเมิ่งห้าวเดินเข้ามามันก็โค้งคำนับแสดงความคารวะจากนั้นก็ส่งเสียงดังฟังชัดออกมา ศิษย์แห่งตึกเก็บของวิเศษซุนเทียนตี้ขอคารวะศิษย์พี่เมิ่ง ศิษย์พี่เมิ่งคือมังกรท่ามกลางเหล่าบุรุษแข็งแกร่งและสง่างามอย่างไม่ธรรมดาบุรุษผู้นี้มีการศึกษาน้อยและคำพูดของมันก็มากเกินพอดี สีหน้าของมันแสดงถึงความตื่นเต้นแต่ข้างในจิตใจของมันรู้สึกกังวลเล็กน้อยซึ่งมีแต่มันที่รู้เรื่องนี้ เพราะมันคิดว่ามันเคยหลอกลวงเมิ่งห้าวมาก่อนมันกลัวว่าเมิ่งห้าวจะนำเรื่องอดีตกลับมาเอ่ยถึงมันจ้องมองไปที่เจ้าอ้วนอย่างขอความช่วยเหลือ เจ้าอ้วนกระแอมทีหนึ่งหมอนี่ยอมให้ข้าเข้าไปหยิบของวิเศษอีกชิ้น มันกล่าวน้ำเสียงอิดอัดใจเล็กน้อยบอกว่าหากละเมิดกฎมันจะรับผิดชอบเอง เมิ่งห้าวไร้คำพูดในที่สุดเขาก็เข้าไปพร้อมกับเจ้าอ้วนตรวจสอบของวิเศษทั่วหอหลังจากนั้นสักพักพวกเขาก็จากไปแม้ว่าเจ้าอ้วนยังอยากจะอยู่ต่อเมื่อเมิ่งห้าวกลับไปถึงยอดเขาตะวันออกดวงตะวันก็เริ่มที่จะตกเขานั่งบนก้อนหินใหญ่ด้านนอกถ้ำแห่งเซียนคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ของวันนี้ด้วยสถานะของศิษย์สายในตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจมากขึ้น เมื่อถึงเวลาเย็นเมิ่งห้าวมองไปบนท้องฟ้าสีกลีบกุหลาบจากนั้นก็สังเกตเห็นในที่ห่างไกลออกไปมีหญิงสาวนางหนึ่งเดินตรงเข้ามา นางดูเหมือนนางเซียนบนสวรรค์สวมใส่ชุดยาวสีเงิน ผมยาวสีดำและใบหน้าที่ซีดขาวแต่ยังคงมีความสวยงามแม้จะไม่ได้แต่งแต้มประทินโฉมแต่อย่างใดใบหน้าของนางแม้ว่าจะเย็นชา แต่ในสายตาของเมิ่งห้าวดูเหมือนจะเปราะบางและน่าสงสาร ศิษย์พี่หญิงสวีเมิ่งห้าวกล่าวขึ้นประสานมือคารวะ ยินดีด้วย เจ้าได้กลายเป็นศิษย์สายในแล้ว นางคือศิษย์พี่หญิงสวีชิงนั่นเองช่างเย็นชาและไร้ความยินดีตรงกับชื่อของนางแต่นางก็ไม่ได้เย็นชากับทุกคนยกตัวอย่างเช่นเมื่อนางได้ยินเด็กรับใช้ประจำตัวพูดถึงเมิ่งห้าวนางก็มาหาเขาที่นี่ เมิ่งห้าวยิ้มไปยืนเคียงข้างนางชุดยาวของพวกเขากระพือพลิ้วในสายลมแห่งขุนเขา วันนี้ข้าไปที่ร้านขายยาสำหรับผู้ฝึกตน และได้ไปซื้อเม็ดยาคงโฉมมาด้วยเขาหยิบมันขึ้นมาและยื่นส่งให้นาง นางไม่พูดอะไรมองดูที่เม็ดยาสักครู่ในที่สุดก็รับมันไป นางยืนอยู่ที่นั่นกับเขามองอย่างเงียบๆไปที่ท้องฟ้าสีกลีบกุหลาบ นางสวยงามอย่างน่าเหลือเชื่อดูไร้ที่ตีราวหยกเนื้อดีแสงอาทิตย์ยามตกดินส่องกระทบมาที่นางยิ่งเพิ่มความงามให้นางมากยิ่งขึ้น เวลาเหมือนจะหยุดอยู่กับที่เมื่อพวกเขายืนอยู่ที่นั่นบนยอดเขาตะวันออกเงาของทั้งสองรวมเข้าด้วยกันในยามเย็นตอนดวงอาทิตย์ตกเหมือนกับหมึกที่ผสมผสานเข้ากับน้ำมันเป็นบางสิ่งที่อาจจะสุดท้ายตราบชั่วนิจนิรันดร์ แสงอาทิตย์ยามเย็นค่อยๆจางหายไปในท้องฟ้าและจากนั้นดวงจันทร์ก็แอบมองมาในที่สุดศิษย์พี่หญิงสวีก็หันหลังกลับและเริ่มเดินออกไป นางเดินไปได้แค่5 ก้าวก่อนที่จะหยุดลง ข้าไปที่ร้านขายยาสำหรับผู้ฝึกตน เม็ดยาคงโฉมที่เจ้าให้ข้าก่อนหน้านี้ไม่ได้ถูกซื้อโดยเจ้าพูดจบ นางก็จากไปโดยไม่มองกลับมาอีกเลย เมิ่งห้าวจ้องมองไปด้วยความตกใจและไม่สามารถแสดงปฏิกิริยาใดจนกระทั่งเวลาผ่านไปเขาก็ยกมือเกาศีรษะดวงตาของเขาค่อยๆเต็มไปด้วยแสงส่องประกายสิ่งที่เคยรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ดูเหมือนมีกาลเวลาคล้อยเคลื่อนจะเริ่มมีความเป็นไปได้ตอนที่38ตำรารวบรวมลมปราณของคัมภีร์สุดยอดวิญญาณ 2 เดือนผ่านไปราวกับพริบตาเมิ่งห้าวอยู่ในเขตสำนักสายในตลอดช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยไปที่เขตสำนักสายนอกบ่อยนักเจ้าอ้วนก็ได้เริ่มคุ้นเคยกับการเอาตัวรอดในแบบฉบับของมันเองและค่อนข้างจะไปได้ดีทีเดียวราวกับปลาในสายน้ำ เวลาส่วนใหญ่ของเมิ่งห้าวถูกใช้ไปในหอเวท วันนี้เขานั่งขัดสมาธิอ่านบันทึกไม้ไผ่ ด้วยสีหน้าอันสงบเยือกเย็นเขายกมือขวาขึ้นและเริ่มขยับนิ้วทำท่าสร้างรูปแบบเวทอาคมเกิดเป็นแสงเวทหมุนอยู่รอบๆมือของเขาและสะท้อนเป็นเงาริบหรี่ไปบนใบหน้าของเขา ขณะนี้เองมวลน้ำรูปทรงกลมที่เพิ่งเสกขึ้นเหนือมือขวาของเมิ่งห้าวพลันระเบิดออกสลายกลายเป็นหมอก และลอยกระจายออกไปรอบๆเมิ่งห้าวขมวดคิ้ววางบันทึกไม้ไผ่ ในมือลงสอดมือเข้าไปในชุดยาวของเขาและดึงเอาแผ่นหยกออกมา มันเป็นแผ่นหยกสีขาวด้านในมีเงาเลือนลางราวกับว่าเต็มไปด้วยสายหมอกเมื่อมองเข้าไปดูใกล้ๆก็จะพบว่าจริงๆแล้วผิวของมันโปร่งแสงราวผลึก เฉินฝาน สวีชิง เมิ่งห้าวมาที่ห้องโถงหลักบนภูเขาตะวันออก น้ำเสียงอันเปี่ยมอำนาจจะมีอาจให้กังขาถูกส่งออกมาจากแผ่นหยกนี้เป็นเสียงของเจ้าสำนักเหลวหัวนั่นเอง เมิ่งห้าวม้วนเก็บบันทึกไม้ไผ่ยืนขึ้นและเดินออกจากประตูหลักของหอเวทไปอย่างเงียบๆตรงไปสู่ยอดเขาของภูเขาตะวันออก เกือบจะเป็นเวลาเดียวกับที่เขาเดินออกไปเงาร่างของบุคคลสองคนก็พุ่งตรงไปที่ยอดเขาหนึ่งมีใบหน้าที่สุภาพอ่อนโยนและอบอุ่นเต็มไปด้วยความเที่ยงธรรมศิษย์พี่เฉินฝานอีกหนึ่งก็เป็นผู้ที่มีความงามอย่างยิ่งยวดแต่เย็นชาศิษย์พี่หญิงสวีชิง สวีชิงจ้องมองไปที่เมิ่งห้าวนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้พบกันตั้งแต่เจอกันยามเย็นเมื่อเดือนที่แล้ว ทั้งสามเร่งความเร็วตรงไปบนยอดเขาตะวันออกในที่สุดก็มาถึงห้องโถงหลัก ที่ให้ความรู้สึกถึงความโบราณเก่าแก่ของมัน การตกแต่งอย่างสวยงามอลังการให้ความรู้สึกว่ามันได้ผ่านมาประวัติศาสตร์มายาวนานนี่เป็นสถานที่สำคัญของสำนักเอกเทวสถานที่ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมามีเพียงแต่ศิษย์สายในของสำนักเท่านั้นที่จะเข้ามาได้ ภายในของห้องโถงหลักมีรูปปั้นอยู่9รูปรูปปั้นหน้าสุดเป็นรูปผู้ชรา สีหน้าไม่ได้แสดงความโกรธแต่เรืองอำนาจดวงตาสีดำของรูปปั้นดูเหมือน จะส่องประกายดุจมีชีวิตมือซ้ายยกขึ้นมาอยู่เบื้องหน้าของรูปปั้นก้มศีรษะราวกับกำลังมองลงมายังทุกสรรพชีวิตบนโลกนี้และเหมือนกับว่าจะมีประกายแห่งพลังที่ยากจะอธิบายเปล่งออกมาจากรูปปั้นนี้ก่อให้เกิดบรรยากาศที่ชวนให้เคารพยำเกรงด้านหลังของรูปปั้นรูปแรกก็มีรูปปั้นอีก8รูปจัดเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยรูปปั้นทั้งหมดดูสูงส่งสง่างามราวกับเซียนอมตะในตำนาน เมิ่งห้าวเคยมาที่นี่ตั้งแต่ในช่วง7วันแรกของเขาในเขตสำนักสายในเขาได้คุกเข่าโขกศีรษะให้กับเหล่ารูปปั้นทั้งหมดนี้และทราบดีว่าชายชราที่ดูเยือกเย็นเปี่ยมความองอาจไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นปรมาจารย์เอกเทวะนั่นเองสำหรับรูปปั้นรูปอื่นๆก็เป็นท่านปรมาจารย์คนอื่นๆของสำนักเอกเทวะ เจ้าสำนักเหอลู่ห้ายืนอยู่ใต้บรรดารูปปั้นกำลังหันหลังให้เมิ่งห้าว และเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปเจ้าสำนักเหอลู่หัวจ้องมองไปที่รูปปั้นราวกับว่ากำลังตกอยู่ในภวังค์เป็นการยากที่จะบอกได้ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ด้านข้างยืนไว้ด้วยผู้อาวุโสโอหยาง ซึ่งได้พยักหน้าให้คนทั้งสามด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ทำความเคารพต่อท่านปรมาจารย์ผู้อาวุโสโอหยางพูดด้วยเสียงทุ้มลึก เมิ่งห้าวสวีชิงและเฉินฝานโค้งตัวต่ำเพื่อคำนับท่านปรมาจารย์เอกเทวะด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ตั้งแต่ที่ท่านปรมาจารย์เทได้สูญหายไป100 ปีแล้ว ข้าเพิ่งเข้าสำนักเป็นศิษย์สายนอกเหอลู่ฮั่วพูดขึ้นในตอนนั้นสำนักเอกเทวะยังคงเจริญรุ่งเรืองอยู่เหอลู่ฮั่วถอนหายใจและหมุนตัวกลับมาเมิ่งห้าวเฉินฝานและแม้แต่สวีชิงก็จ้องมองไปที่ท่านด้วยสายตาที่เปล่งประกาย เหอลู่ฮั่วเงียบไปสักพักก่อนที่จะพูดต่อไปอย่างช้าๆพวกเจ้าก็ได้อ่านบันทึกโบราณของสำนักกันแล้ว และก็ได้ทราบว่าสำนักพวกเราได้เคยมีความรุ่งโรจน์อย่างไรบ้างกับเรื่องระดับทั้ง3ของพื้นฐานการก่อตั้งลมปราณก็พอมีความรู้ค่าได้เรียกพวกเจ้ามาในวันนี้ก็เพื่อที่จะอธิบายถึงความจริงให้กระจ่าง ความรุ่งโรจน์ของสำนักเอกเทวะก็สืบเนื่องมาจากท่านปรมาจารย์เอกเทวะทั้งหมดเนื่องด้วยพลังการฝึกตนของท่าน ทำให้ท่านสยบทั่วทั้งแคว้นเจ้าชื่อเสียงของท่านยังได้สร้างความสั่นสะเทือนไปถึงดินแดนด้านใต้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าตำราเล่มหนึ่งในคัมภีร์สุดยอดวิญญาณ เมื่อเหอลู่ฮั่วพูดสองตาของเฉินฝานก็เริ่มส่องประกายเจิดจ้าแม้แต่สวีชิงสองตาก็เริ่มคมกล้าขึ้น มีเพียงเมิ่งห้าวที่จ้องมองไปด้วยสายตาอันว่างเปล่าเขาไม่ทราบว่าคัมภีร์สุดยอดวิญญาณคืออะไร ตำรารวบรวมลมปราณหรือเฉินฝานถามเสียงเบามันเป็นศิษย์รุ่นพี่ของสำนักสายในรู้เรื่องความลับมากมายบางเรื่องจึงพอคาดเดาได้ คัมภีร์สุดยอดวิญญาณคือหนึ่งในสามคัมภีร์ชิ้นเอกอันยิ่งใหญ่ของดินแดนหนานซานเหอลู่ฮั่วพูดต่อไปอย่างแช่มช้าคัมภีร์เล่มนี้ได้ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่ครั้งโบราณเดิมที่มันประกอบด้วยตำรา7เล่ม แต่ส่วนใหญ่ได้หายสาบสูญไปตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่3เล่ม หนึ่งในนั้นก็คือ ตำรารวบรวมลมปราณซึ่งได้อธิบายถึงวิธีการฝึกการจัดตั้งลมปราณขั้นพื้นฐานโดยสมบูรณ์เล่มที่2คือตำราพื้นฐานลมปราณอธิบายถึงวิธีการฝึกการก่อตั้งแกนลมปราณสีม่วงซึ่งไม่ใช่แกนลมปราณสีแดงหรือแกนละมะปราณหลากสีเล่มที่3ก็คือตำราจัดตั้งแกนลมปราณซึ่งทำให้ใครก็ตามที่เรียนรู้สามารถที่จะสร้างร่างเกิดใหม่สีสี พูดอีกอย่างก็คือตำราแต่ละเล่มช่วยให้ผู้ฝึกบรรลุถึงแต่ละขั้นที่แข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ในปีนั้นท่านปรมาจารย์เอกเทวะได้ครอบครองตำรารวบรวมลมปราณเล่มสมบูรณ์นั้น เหตุผลที่ทายาทของตระกูลหวังมาเข้าสังกัดสำนักเอกเทวะ ก็เพราะตำรารวบรวมลมปราณของคัมภีร์สุดยอดวิญญาณนั่นเอง สองตาของเมิ่งห้าวสาดประกายและหัวใจเริ่มเต้นรัวเขาเคยได้ยินศิษย์พี่เฉินพูดถึงระดับที่แตกต่างกันของพื้นฐานลมปราณตอนนี้เขาก็ได้ทราบแล้วว่าตำรารวบรวมลมปราณเล่มสมบูรณ์ที่ท่านปรมาจารย์เอกเทวะได้ครอบครองนั้นสามารถสร้างพลังลมปราณได้แข็งแกร่งแค่ไหนเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมหวังเถิงเฟยถึงได้เข้าสังกัดสำนักเอกเทวะ ถ้าข้าได้ครอบครองมันความปรารถนาอันแน่วแน่ในจิตใจของเมิ่งห้าวทันใดนั้นก็เริ่มลุกโชนจนร้อนขึ้นมา น่าเสียดายแม้แต่ข้าก็ยังไม่เคยเห็นตำรารวบรวมลมปราณเล่มนั้นโดยไม่ต้องเอ่ยถึงคนอื่น เหอลู่หัวกล่าวเล่มตำราไม่มีการสืบทอด มันเพียงอยู่ในความทรงจำของท่านปรมาจารย์เท่านั้นเมิ่งฮ่าวยังคงอยู่ในความเงียบและสีหน้าของเฉินฝานก็แสดงถึงความเข้าใจสวีชิง เงยหน้าขึ้นไปมองที่รูปปั้นของท่านปรมาจารย์เอกเทวะ ความเงียบปกคลุมไปทั่วห้องโถงหลัก400 ปีมานี้ทุกคนในโลกภายนอกคิดว่าท่านปรมาจารย์ได้ดับขันไปแล้ว มีเพียงข้าและไม่กี่คนที่รู้ว่าท่านปรมาจารย์ ยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน เมื่อคำพูดของเหอลู่หัวดังเข้าไปในหูของเมิ่งฮ่าวเหมือนกับว่าคำพูดนั้นได้กลายเป็นเสียงระเบิดดังกึกก้องของสายฟ้า 400 ปีก่อนพลังการฝึกตนของท่านปรมาจารย์ได้บรรลุถึงขั้นสุดท้ายของวิญญาณเริ่มก่อตั้งแต่ท่านก็ได้มาถึงจุดสุดท้ายของชีวิต การที่ใครสักคนจะก้าวไปถึงขั้นตัดวิญญาณตำนานแห่งตัดวิญญาณได้กล่าวไว้ว่า หากมีอายุไม่ถึง 1,000 ปีไฉนจึงหาญกล้าท้าสวรรค์ไฉนจึงสามารถตัดวิญญาณ ท่านปรมาจารย์เลือกที่จะเก็บตัวเพื่อเข้าฌาน เพื่อที่จะตัดวิญญาณของร่างกายและเพื่อกำเนิดใหม่มันเป็นการเข้าฌานถึง400 ปี เมื่อ 400 ปีก่อนท่านปรมาจารย์ได้ทิ้งคำสั่งไว้ว่าทุกๆ100 ปีท่านจะส่งกุญแจหยกซึ่งสกัดขึ้นจากโลหิตของท่านเองออกมา จากนั้นศิษย์สายในที่โดดเด่นในแต่ละรุ่นก็สามารถใช้กุญแจหยกนี้เข้าไปในเขตกรรมฐานของท่านได้ ด้วยการช่วยเหลือของพลังลมปราณและโลหิตที่อยู่ในกุญแจหยกศิษย์โดดเด่นเหล่านั้น น่าจะมีโอกาสถ้าโชคดีก็จะได้รับพลังแห่งจิตที่ท่านปรมาจารย์ได้แผ่กระจายอยู่ตลอดในพื้นที่นั้นหากมีวาสนาก็จะได้ คัมภีร์สุดยอดวิญญาณ เสียงของเหอลู่หัวดังก้องออกมาเมื่อห้าวเงยหน้าขึ้นเช่นเดียวกับเฉินฝานและสวีชิง สำเร็จก็คือสำเร็จล้มเหลวก็คือล้มเหลวถ้าสำนักยังรุ่งโรจน์เหมือนเดิม แน่นอนว่าคงมีศิษย์ก่อนหน้านี้ทำได้สำเร็จไปแล้ว แต่200 ปีที่ผ่านมาได้เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นกับการบำเพ็ญเพียรของท่านปรมาจารย์ ทำให้ท่านเกือบเอาชีวิตไม่รอดทำให้มาถึงบั้นปลายแห่งอายุไขพร้อมจะดับขันได้ทุกเมื่อทำให้เขตกรรมฐานของท่าน พลังแห่งจิตเริ่มอ่อนบางเขตอาคมป้องกันก็แข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ท่านปรมาจารย์ไม่ได้ส่งกุญแจหยกออกมาอีกเลยจนกระทั่ง5 ปีก่อนท่านจึงส่งออกมา3 ชิ้น กุญแจหยก3 ชิ้นบอกให้รู้ว่ามีบุคคลสามารถเข้าไปได้3 คนและยังบ่งบอกว่าในเขตอาคมป้องกันอันแข็งแกร่งเหล่านั้นมีเพียงพื้นที่3 แห่งเท่านั้นที่การบรรลุสามารถเกิดขึ้นเสียงของเฮอลู่หัวดังก้องกระหึ่มไปทั่วห้องโถงหลักท่านได้โบกสะบัดแขนเสื้อด้านขวาริ้วสีแดงเลือด3 เส้นก็พุ่งตรงไปที่เมืองห้าวเฉินฝานและสวีชิงหยุดลอยอยู่ตรงหน้าพวกเขา มันคือผลึกโลหิตประดุจแผ่นหยกเนื้อเนียนซึ่งรู้จักกันในนามว่ากุญแจหยก พวกเจ้าทั้งสาม คือศิษย์สายในที่เหลืออยู่ตอนนี้ ดังนั้นข้าจึงส่งมอบกุญแจหยกให้แต่จะได้รับความรู้จากคัมภีร์สุดยอดวิญญาณมาหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของพวกเจ้าแล้ว จากนั้นท่านก็สะบัดชายแขนเสื้อขึ้นอีกครั้งและรูปปั้นของท่านปรมาจารย์เอกเทวะก็เริ่มมีเสียงหึ่งๆเกิดขึ้นสองตาสาดประกายสว่างจ้าออกมาอย่างไร้ที่สิ้นสุดและกระแสน้ำวนก็เริ่มก่อตัวอยู่เบื้องหน้ารูปปั้นนั้น จงก้าวเข้าไปเหอลู่ฮั่วพูดเสียงดังราวฟ้าผ่าขอให้พวกเจ้ามีโชคได้รับความรู้กลับมาเมิ่งห้าวและพวกเหมือนจะกลายเป็นลำแสง เมื่อพวกเขากำกุญแจหยกไว้ในมือจนแน่นและพุ่งเข้าไปในกระแสน้ำวนนั้นหายเข้าไปข้างใน ด้านนอกกระแสน้ำวนยังคงอยู่แต่ถ้าปราศจากกุญแจหยกไม่ว่าใครหรือแม้แต่ผู้ฝึกตนที่อยู่ในขั้นวิญญาณแรกก่อตั้งก็ไม่สามารถเข้าไปได้ มองดูไปที่กระแสน้ำวนนั้นผู้อาวุโสโอหยางเอ่ยขึ้นอย่างเงียบๆไม่ว่ารู้ว่าพวกเขาทั้งสามใครจะเป็นผู้ได้คัมภีร์สุดยอดวิญญาณกลับมาหรือบางทีพวกเขาอาจจะกลับมามือเปล่า มันขึ้นอยู่กับโชคชะตาของแต่ละคน ไร้ประโยชน์ที่จะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เหอลู่ฮั่วนั่งลงขัดสมาธิข้างกายผู้อาวุโสโอหยาง และเริ่มเข้าฌาน เมื่อเมืองห้าวเข้าไปในกระแสน้ำวนนั้นความมืดก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าบังคับให้เขาต้องปิดตาลงเสียงก้องกระหึ่มดังอยู่ในหูของเขาจากนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแปลกๆดังมาจากทั่วทุกทิศทางหลังจากที่ผ่านไปนานราวเป็นปีทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าร่างกายสั่นสะเทือนและจากนั้นเสียงก็หยุดลงเสียงกรีดร้องกลายเป็นความเงียบแทนเขาลืมตาขึ้นก็พบว่าตัวเองได้มายืนอยู่ตรงด้านบนสุดของแท่นบวงสรวงซึ่งสูงกว้างหลายจ้างเขามองไปรอบๆสถานที่นี้มีขนาดกว้างอย่างมหาศาลสูงขึ้นไปด้านบนมีสีดำดุจพื้นดินมีก้อนผลึกเล็กๆกระจายอยู่เต็มไปหมดส่องประกายราวดวงดาวสาดแสงสลัวไปรอบๆมองอะไรได้ไม่ชัดเจนราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ถูกกั้นไว้ด้วยผ้าโปร่งมองเห็นอาคารมากมายดุจซ่อนเร้นในสายหมอก ช่างเปล่าเปลี่ยวอะไรเช่นนี้ราวกับว่าไม่เคยมีใครอยู่ที่นี่มาเป็นร้อยปีแล้ว มันคือเสียงของเฉินฝานลอยมาจากบางแห่งที่ไกลออกไปในที่สุดมันก็ปรากฏกายขึ้นเดินฝ่าสายหมอกมาจากตำแหน่งที่พอจะมองเห็นได้ว่ามีแท่นบวงสรวงอีกแท่นหนึ่งสูงกว้างหลายจ้างเช่นเดียวกัน ดินด้านบนมีเขตอาคมป้องกันอยู่ที่นี่คือตำหนักใต้ดินของสำนักเฉินฝานเอ่ยขึ้น สวีชิงปรากฏขึ้นจากทิศทางอื่นสวมใส่ชุดยาวสีเงินทำให้มองดูสวยงามอย่างไร้ที่เปรียบเปรย ข้าเข้าสังกัดสำนักก่อนพวกเจ้าทั้งสองเฉินฝานมองดูรอบๆกล่าวขึ้นอย่างอ่อนโยนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ข้าทำหน้าที่อารักขาที่ห้องโถงหลัก ทำให้ข้าทราบถึงความลับบางอย่างที่เจ้าทั้งสองไม่รู้ที่นี่คือตำหนักใต้ดินของสำนักเอกเทวะอย่างแน่นอน เหนือศีรษะเราขึ้นไป ก็คือเขตพื้นที่สำนักสายนอก เมิ่งห้าวเดินลงจากแท่นบวงสรวงไปยืนใกล้กับเฉินฝานและสวีชิงมองไปรอบๆยังภาพสลัวเลือนลางของอาคารรายรอบพวกเขาเขาสามารถมองเห็นต้นไม้และดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวอยู่มากมายเต็มไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ดูเหมือนความตาย สายหมอกก็เป็นเขตอาคมป้องกันเช่นกันเมิ่งห้าวกล่าวพร้อมขมวดคิ้วมันทำให้ทุกอย่างในที่นี่ปรากฏเป็นสีดำและสีขาวไม่มีสีอื่นเจือปน ถูกต้องเฉินฝานพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดอย่าไปแตะต้องมันนะอาคมพวกนี้หลุดการควบคุมเนื่องจากท่านปรมาจารย์อยู่ในช่วงอ่อนแอ พวกเรามาใช้กุญแจหยกเพื่อตามหาสถานที่แห่งการตระหนักรู้ของพวกเรากันเถอะ มันมองดูมาที่เมิ่งห้าวและสวีชิงอย่างเคร่งขรึม พวกเราไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้รับความรู้ พวกเราต้องรอให้ทุกคนมาครบก่อนแล้ว ค่อยออกไปพร้อมกันนะศิษย์น้องหญิงสวีศิษย์น้องเมิ่ง ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะโชคดี มันส่งพลังลมปราณเข้าไปในกุญแจหยกครั้นแล้วสีแดงเลือดก็ส่องประกายจ้าและลอยออกไปเฉินฝานเดินตามไปในไม่ช้าก็หายไปในที่ห่างไกล สวีชิงพยักหน้าไปที่เมิ่งห้าวจากนั้นก็เดินตามประกายสีแดงเลือดของกุญแจหยกที่ส่องประกายเจิดจ้าออกไปในทิศทางที่ต่างกับเฉินฝาน เมิ่งห้าวมองไปรอบๆจากนั้นในขณะที่กำลังจะพุ่งลมปราณเข้าไปในกุญแจหยกทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังออกมามันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งห่างจากเมิ่งห้าวประมาณ10 จ้าง ฟังก่อนใครที่ Novel for You โลโก้แมวอ่านหนังสือ